สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก TIANCHAI สองห้าสองหกแล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ของ TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนำท่านผู้ชมเข้ามายังบริเวณการก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ หลังจากที่ฟ้าฝนนะครับได้ตกลงมา เป็นเวลาติดต่อกันสองเดือนสามเดือนนะครับเราก็ได้ หยุดการก่อสร้างไปนะครับ วันนี้นะครับเหมือนกับเป็นวันแรกนะครับของการทำงานนะครับของทีม รถสิบล้อรถเกรดทั้งหมดนะครับก็พาท่านผู้ชมเข้ามาชมกัน นะครับ วันนี้มาชมเจ้า จี ดี หกห้าห้าของโคมัสุของ TIANCHAI สองห้าสองหกนะครับ ก็กฎเดิมกติกาเดิมแหละครับมีธงตาหมากรุกติดเป็นสัญลักษณ์เพื่อที่จะให้ เจ้าหน้าที่ของท่าอากาศนั้นได้ดูเห็นเด่นชัดว่ามีรถกำลังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ มาชมกันครับ เนี่ยครับเจ้าแคท ซี เอส หนึ่งหนึ่งนะครับ เจ้า จี ดี หกห้าห้ามาแล้วครับคันนี้น่าจะเป็น คนขับของอาจารย์บอยครับเจ้าเดิม แดดสองสามวันก็ฝุ่นตลบอบอวนเหมือนกันครับ ตอนนี้นะครับกำลังตากดินนะครับตากดินหลังจากที่ฝนตกลงมาก็ทำให้พื้นดินนี่เปียก ปอนไปหมดนะครับ ชุ่มชื้นไปด้วยน้ำฝน ครับ แต่เมื่อได้ประมาณสักยังไม่ถึงอาทิตย์ครับก็ตากดินเพื่อที่จะบดอัดลงให้ได้มีคุณภาพนะครับ นะครับระยะทางที่บดตอนนี้ก็ประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ครับบริเวณบ่อน้ำที่ขุดไว้ก็เต็มเลยล้นทะลักออกไปยัง บริเวณรอบนอก นะครับ ยาวนะครับไม่สามารถที่จะเดินทำคลิปตามหลังรถเกรดได้นะครับ ท่านผู้ชมก็ ชมคอยชมเป็นบางตอนจะ ซูมเข้ามาก็ดูไม่ชัดเหมือนเดิมนะครับ ก็ชมกันแบบนี้ครับ คันนี้เจ้าโจคนเดิม นะครับ มาแล้วครับ ครับดูบรรยากาศรอบๆครับวันนี้ลมแรงเหมือนกันครับ นะครับก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ ที่ขุดไว้บริเวณบ่อน้ำนี่ประมาณ สามสิบไร่นะครับ นี่คือ บริเวณการก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พบกับท่านผู้ชมแค่นี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ